บทที่ 401 เดิมทีซาวาอิวางแผนที่จะจิบเล็กน้อยเพื่อแกล้งทำเป็นเมา จากนั้นเขาถูกหลินยี่ผลักและเขาถูกบังคับให้ดื่มเบียร์ครึ่งแก้ว อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ซาวาอิจ้องไปที่แก้วเบียร์อย่างว่างเปล่า จิตใจของเขาว่างเปล่าไปครู่หนึ่ง มันจบแล้ว แผนของฉันกำลังจะล้มเหลว เมื่อเขาคิดว่าแผนช่วยเหลือฮีโร่ที่ออกแบบมาอย่างดีของเขาสับสนกับผู้ชายคนนี้ แผนสำรองที่สองก็ปะปนกันไปโดยอีกฝ่าย ดวงตาของซาวาอิที่มองหลินยี่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองเขาต้องการที่จะดึงเขาออกจากชีวิตของเขา หลังจากที่หลินยี่สบตากับความเกลียดชัง เขาไม่ได้ตระหนักและพูดด้วยรอยยิ้มว่า รุ่นพี่ซาวาอิการดื่มแอลกอฮอล์ของคุณยังดีพอ ดื่มแล้วยังมีเรี่ยวแรงอยู่มาเถอะดื่มกันเถอะ พูดจบเขาก็กระแทกแก้วเบียร์ของอีกฝ่ายอีกครั้งและดื่มต่อ หลังจากที่หลินยี่ดื่มแก้วที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งในลมหายใจเดียว เขาเห็นว่าซาวาอิไม่ได้ดื่มดังนั้นเขาจึงเอื้อมมือออกไปและยกแก้วขึ้นทันที พยายามบังคับให้เขาดื่ม ซาวาอิจะกล้าดื่มที่ไหน ถ้าดื่มต่อเขาอาจหลับจริงๆ ฉันไม่ดื่มแล้ว ฉันดื่มไม่ได้แล้ว ซาวาอิรีบวางแก้วเบียร์ลง ฉันรู้สึกอึดอัดมาก หลังจากพูดจบเขาก็เดินไปที่ห้องน้ำโดยไม่หันกลับมามอง หลินยี่ปล่อยเฮเฮหัวเราะหลังจากดูการถอยกลับของเขา เขามองย้อนกลับไปที่ยูกิโกะเธอดื่มเบียร์ในแก้วหมดไปแล้ว หลินยี่หยิบแก้วเบียร์ของซาวาอิขึ้นมาแล้วเทลงในแก้วของยูกิโกะโดยตรงและพูดว่ามาเลยคุโดคุงดื่มกันต่อเถอะ หลังจากดื่มไปในระดับหนึ่งแล้วทุกคนก็เข้าสู่โหมดโง่เขลาไม่ว่าเบียร์จะเป็นของใครตราบใดที่เป็นเบียร์ฉันจะดื่มให้คุณเอง เมื่อยูกิโกะเห็นว่าหลินยี่กำลังจะดื่มกับเธอ เธอก็เริ่มไม่สุภาพขึ้น ไม่ใช่แค่เบียร์ที่เธอดื่มมากเกินไป เธอไม่เชื่อว่าเด็กจะดื่มได้มากขอนักนั้น ยูกิโกะเห็นว่าแก้วเบียร์ของหลินยี่ว่างเปล่า เธอมองไปทางซ้ายและขวาแล้วหยิบขวดเบียร์ที่ยังไม่ได้เปิดออกมา เปิดออกและเริ่มรินเบียร์ให้หลินยี่ หลังจากเทน้ำลงไปทั้งสองก็แตะแก้วและดื่มอีกครั้ง ซาวาอิกลับจากห้องน้ำไปที่ห้องนั่งเล่น สีหน้าของเขาผ่อนคลายเล็กน้อย เขาเพิ่งคายเบียร์ออกมาโดยการล้วงคอ แม้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาสามารถบ้วนเบียร์ที่ผสมยาได้ 100%ก็ตามอย่างน้อยเขาก็คายส่วนหนึ่งของมันออกมา ด้วยวิธีนี้แม้ว่าเขาจะดื่มเบียร์ด้วยยาแต่ผลของยานั้นน้อยกว่ายาพวกนั้น เขาจะต้องตื่นเร็วกว่าพวกเขาอย่างแน่นอน ยังมีโอกาส เมื่อซาวาอิกลับมาที่ห้องนั่งเล่นก็พบว่ามีคนอยู่หลายคนแล้ว พวกเขาเริ่มนอนลงกับพื้นแล้วนั่งบนโซฟา ตาเริ่มทรุดเปลือกตาเริ่มตกราวกับว่าฉันอยากนอน ซาวาอิผลักโนกุจิและพูดว่า เฮ้เฮ้โนกุจิลุกขึ้นสิยังมีเบียร์อยู่ในตู้เย็นเยอะทำไมไม่ลุกขึ้นดื่มต่อ ฉันทำไม่ได้ฉัน เมื่อโนกุจิต้องการจะพูดอะไรเขาก็ต้องปิดเปลือกตาและผล็อยหลับไปอย่างนั้น เฮ้โมริโมโตะโยชิโนบุฉันจะดื่มกับคุณมา อัญประกาศคู่ ซาวาอิยังคงคุยกับคนอื่นๆต่อไป แต่ทั้งสองคนไม่มีแรงจะพูดด้วยซ้ำ พวกเขาแค่ส่ายหัวแสดงว่าพวกเขาไม่ไหวอีกต่อไปและถึงขีดจำกัดแล้ว แม่ หือ หลับไปแล้วเหรอ หัวใจของซาวาอิขยับและส่วนลึกของหัวใจก็เริ่มปั่นป่วน คูโด เขาทดสอบสองสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกครั้ง ฉันเวียนหัวฉันทำไม่ได้คุณดื่มกับเขาไปเถอะ ยูกิโกะถูขมับของเธอและชี้ไปที่หลินยี่ หลินยี่ไม่ตอบเขายืนขึ้นเขย่าร่างกายสองครั้งแล้วพูดว่า เรา ดื่มทีหลังพวกเขาไม่มีทางนอนที่นี้ไม่ได้ พวกเขาต้องย้ายไปชั้นบน เมื่อเห็นหลินยี่เมาซาวาอิคิดว่ายังมียาเหลืออยู่ในกระเป๋าของเขาและความคิดที่คดเคี้ยวก็ปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา ซาวาอิและหลินยี่มีสติและย้ายพวกเขาไปที่ห้องชั้นบนนาทีละคน ผู้หญิง3คนถูกโยนเข้าไปในห้องนอนใหญ่โดยตรง และชาย2คนก็ถูกโยนเข้าไปในห้องเดียว เมื่อถึงคิวของคุโดชินอิจิ หลินยี่ก็อุ้มเขาไปที่ห้องว่างอีกห้องหนึ่งโดยธรรมชาติ ซาวาอิไม่ได้มีความคิดมากมายนักเพราะทั้ง3คนในชมรมการให้เหตุและผลต่างก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ต้องเป็นห้องสำหรับ3คนและห้องสำหรับบุคคลภายนอก3คน หลังจากทำเสร็จแล้วซาวาอิก็รู้สึกง่วงซึมเขารู้ว่ายาเริ่มออกฤทธิ์แล้วเขาหันศีรษะแล้วพูดว่าหลินยี่ลงไปดื่มกันอีกไหม ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับหลินยี่ก็ทุบมีดที่คอจนทำให้เขาอยู่ในอาการโคม่า ไม่เป็นไรครับ นอนพักเถอะ หลินยี่เหลือบมองที่มุมปากของเขาขณะที่เขามองไปที่ที่ซาวาอิกำลังสลบ หลินยี่จับเท้าข้างหนึ่งของซาวาอิโยนเขากลับไปที่ห้องของเด็กผู้ชายคนอื่น กลับมาที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้ง หลังจากพบโคนันบนโซฟาตอนนี้เขาก็หลับสนิทแล้ว โคนันไม่ได้ดื่มเบียร์ที่น่าสงสัยพวกนั้น เขาเมาเพราะคนอื่น เมื่อเขามาที่งานปาร์ตี้ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะอายุ 12 ปีหรือคุณปู่อายุ 60 ปี หากคุณบ้าพวกเขาจะเกลี้ยกล่อมให้คุณดื่ม โคนันเพิ่งดื่มไป2กระป๋องร่างกายของเขาทนไม่ไหวแล้วและเขาก็ผล็อยหลับไปอย่างเวียนหัว หยิบโคนันขึ้นมาหลินยี่หยิบน้ำแร่1ขวดแล้วขึ้นไปชั้นบนอีกครั้ง โยนโคนันเข้าห้องไม่รบกวนการทำความดี ชายคนนี้เจ้าเล่ห์นิดหน่อยซาวาอิเขาก้มคอและคายไวน์ออกมาเป็นจำนวนมาก เผื่อว่าหลินยี่วางแผนที่จะปล่อยให้เขากินอย่างอื่น ฉันค้นกระเป๋าของอีกฝ่ายและพบยาพวกนั้นเหลือเพียง2อันเท่านั้น หรือทำไมยาทั้งสองจึงมีสีต่างกัน หลินยี่มองดู2เม็ดด้วยความสงสัยหนึ่งเป็นสีขาวและอีกอันเป็นสีเหลืองซีด ตอนที่เขาวางยา มันเป็นสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน หลินยี่จำได้อย่างระมัดระวัง เมื่อเขาเพิ่งผ่านไป 12 นาฬิกา เขาเริ่มจับตามองซาวาอิและรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเขา นั่นเป็นเหตุผลที่เขาปรากฏตัวเคียงข้างเขาด้วยความบังเอิญและหยิบแก้วน้ำแข็งน้อยขึ้นมา แต่ในขณะนั้นเขาแอบมีความสุขและเขาไม่ได้สนใจมากนักว่าอีกฝ่ายกำลังใช้ยาสีขาวหรือยาสีเหลืองอ่อน มันควรจะเหมือนกันใช่ไหมล่ะพวกมันทั้งหมดอยู่ในกระเป๋า หลังจากคิดเรื่องนี้หลินยี่ก็กินยาสีขาวยัดเข้าไปในปากของซาวาอิให้น้ำ2-3จิบและบอกให้เขากลืนยาลงไป สีเหลืองอ่อนตัวสุดท้ายหลินยี่ป้อนให้โคนันปล่อยให้เขานอนหลับลึกขึ้นอีกหน่อยเกรงว่าเขาจะรบกวนการกระทำดีของเขา หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จหลินยี่ก็ออกไปด้วยความพึงพอใจและกลับไปที่ห้องที่คุโดชินอิจิอยู่ ปิดประตูอย่างช้าๆหลินยี่แสดงรอยยิ้มชั่วร้ายของทอมแคท ด้วยโอกาสดีๆในค่ำคืนนี้คนที่ฉวยโอกาสอย่างเขาจะยอมแพ้ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะเคยพูดไปแล้วแต่เขาไม่ชอบที่จะโจมตีศพแต่เขาบอกว่ามันเป็นก่อนที่ผ่านมาให้มันผ่านไปสำหรับคนทั่วไปคุณไม่สามารถทำสิ่งต่างๆด้วยใจเดียวได้และคุณต้องมีความยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่แตกต่างกัน บทที่ 402ฉันปวดหัวร่างกายฉันเหนื่อยมากเมื่อเวลาผ่านไปยูกิโกะค่อยๆตื่นจากความฝันนี่มันอะไรกันภายใต้ฤทธิ์ยาและแอลกอฮอล์ยูกิโกะรู้สึกว่าเปลือกตาของเธอติดด้วยกาวใสและเธอไม่สามารถเปิดได้เลย เนื่องจากเธอไม่สามารถเปิดมันได้เธอไม่ได้บังคับมันในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์อาการเมาค้างมากเธอรู้ดีถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ ตราบใดที่คุณช้าลงเล็กน้อยคุณก็สามารถลืมตาได้ นึกถึงตอนที่แล้วอีกอย่างฉันแต่งตัวเป็นชินอิจิและมาร่วมงานวันเกิดรุ่นพี่ของเขา หลังอาหารเย็นฉันเริ่มดื่มและร้องเพลงมาลงมือทำเฮ้คุโดนี่มันจะไม่ได้ผลเหรองั้นก็พักผ่อนให้เต็มที่ ผู้ชายคนนั้นมาดื่มกับฉันทั้งคืนฉันดื่มเบียร์มากแค่ไหน7หรือ8กระป๋องหรือมากกว่า10กระป๋องจำไม่ได้แล้วเธอก็ผล็อยหลับไปบนโซฟาจริงเธอดื่มไปแค่10กระป๋องกว่าจะเมาดูเหมือนไม่ได้ดื่มมานานมากแล้ว ยูกิโกะนึกอย่างเป็นระบบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ ความจำไม่พังแปลว่าเมื่อคืนไม่ได้เมาเมื่อความทรงจำปรากฏขึ้นประสาทสัมผัสต่างๆของเธอก็ค่อยๆตื่นขึ้น ฮะฮะทำไมถึงมีเสียงหายใจใกล้ๆเช่นนี้ยูกิโกะสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติอย่างรวดเร็วไม่เพียงแค่นั้นแต่เธอยังตระหนักถึงปัญหาร้ายแรงอีกด้วย ลมหายใจที่เธอหายใจออกทางจมูกพบกับสิ่งกีดขวางบางอย่างถูกเด้งกลับและหายใจกลับเข้าสู่ใบหน้าของเธอ เดี๋ยวนะฉันถูกกอดตอนนอนหรือเปล่ายูกิโกะอดไม่ได้ที่จะคิดในทางที่แย่ที่สุดอย่างไรก็ตามในไม่ช้ายูกิโกะก็รู้ว่าเธอเดาผิดและไม่มีใครกอดเธอ จากนั้นยูกิโกะก็จำได้ว่าตอนนี้เธอคือชินอิจิที่เป็นผู้ชาย สิ่งนี้ทำให้เธอพิจารณาถึงความเป็นไปได้หลายประการบางทีฉันอาจพิงอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังใครบางคน อย่างไรก็ตามคนคนนั้นอาจเป็นโคนันแม้ว่าเขาจะได้รับเบียร์2ขวดแต่เขาผล็อยหลับไปเร็วมากและตอนนี้เขาน่าจะตื่นแต่เช้า ขณะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยูกิโกะรู้สึกว่าเปลือกตาของเธอหนักน้อยลงเล็กน้อยดังนั้นเธอจึงพยายามค่อยๆยกเปลือกตาขึ้นช้าๆเมื่อลืมตาขึ้นช้าๆยูกิโกะพบว่าตัวเองพิงหน้าอกของชายคนหนึ่ง เธอใช้แขนขาที่อ่อนแอของเธอค่อยๆพยุงตัวขึ้นช้าๆและมองเข้าไปใกล้ๆ หลินยี่นอนหลับอยู่ข้างๆเธอนอนทับร่างกายของเขา สิ่งนี้ทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะและเธอก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี มองไปรอบๆระเบียบในไม่ช้ายูกิโกะก็ละสายตาไม่ได้วิกผมสีดำหน้ากากซิลิโคนและตาข่ายคลุมผมเธอสัมผัสผมของเธอโดยไม่รู้ตัวและผมยาวของเธอก็ร่วงลงมา สิ่งนี้ทำให้ยูกิโกะตบหน้าผากของเขาและพึมพำมีบางอย่างเกิดขึ้นอัญประกาศคู่จุลภาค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 แต่เมื่อเปิดประตูยูกิโกะมองออกไปที่ประตูอย่างระมัดระวังมันเงียบมากเธอรีบเดินผ่านทางเดินพร้อมกับสิ่งของมากมายในอ้อมแขนของเธอ หากคนอื่นพบใบหน้าแปลกๆของเธอคาดว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อยูกิโกะเดินผ่านห้องถัดไปเธอก็ได้ยินเสียงตะโกนหยาบคาย เรื่องนี้ทำให้เธอตะลึงไปครู่หนึ่งเธอคิดว่ามันเป็นแค่โรคขี้เมาที่อยู่ข้างเธอจู่ๆห้องข้างๆก็เกิดโรคขี้เมาขึ้นด้วย แม้ว่าตอนนี้เธอจะอยากรู้มากกว่าใครยุ่งกับใครแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟื้นฟูการแต่งหน้าอีกครั้ง ดังนั้นยูกิโกะไม่คิดเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วรีบลงไปข้างล่างเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่ชั้นหนึ่งเธอก็รีบไปเข้าห้องน้ำ จุลภาคฉันปวดหัวโคนันตื่นจากความฝันอย่างสบายๆเขารู้สึกว่าเปลือกตาของเขาหนักมากจนยกขึ้นไม่ได้ เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เขาถูกนักเรียนหญิงสองบังคับให้ดื่มจนเมาทำให้เขานอนบนโซฟาแล้วเมาแต่เช้าและไม่รู้ว่าเขาผล็อยหลับไปเมื่อไหร่ จริงไหมให้นักเรียนชั้นประถมดื่มการบังคับให้ผู้เยาว์ดื่มเป็นอาชญากรรมไม่กลัวตำรวจจับเหรอโคนันต้องบ่นในใจเมื่อเวลาผ่านไปประสาทสัมผัสของร่างกายจะค่อยๆกลับมา ทันใดนั้นโคนันรู้สึกเจ็บปวดในดอกเบญจมาศเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของกลิ่นจะฟื้นตัวอย่างช้าๆทันใดนั้นกลิ่นหยาบคายก็เข้ามาในจมูกของโคนันไม่นานโคนันก็มีความคิดโผล่ขึ้นมาฉันอยู่ในดอกเบญจมาศไม่มีทางสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันได้อย่างไรฉันคงคิดมากไปเองไม่ควรเป็นแบบนี้แม่ฉันไม่เมาง่ายๆเธอต้องมองมาที่ฉันตลอดเวลา เป็นไปไม่ได้ฉันเป็นแค่เด็กมีนักศึกษาหญิง3คนไม่ใช่เหรอจะให้เลี้ยวยังไงดีละตาฉันไม่ใช่เหรอตอนนี้โคนันตื่นตระหนกเขาเปิดเปลือกตาขึ้นอย่างรวดเร็วเอาชนะความรู้สึกไร้อำนาจและค่อยๆมองย้อนกลับไปเพื่อยืนยันความเป็นจริง ในชั่วพริบตาร่างกายของเขาก็แข็งทื่อโลกของเขาก็พังทลายลงและเขาก็อยากจะหาช่วงเวลาสั้นๆ ตกลงอุจิดะอาซามิขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นก็รู้สึกผ่อนคลาย เธอลืมตาขึ้นช้าๆและเห็นเพดานห้องเธอนึกถึงอะไรบางอย่างลุกขึ้นนั่งทันทีตรวจดูเสื้อผ้าของเธอโดยไม่รู้ตัวแล้วคนที่นอนอยู่ข้างๆเธอ เรียกอาซามิถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกแต่โชคดีที่ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้เกิดขึ้น แปลกเมื่อคืนฉันไม่ได้ดื่มมากแล้วทำไมฉันเมาละอุจิดะอาซามิงงแต่ปริมาณแอลกอฮอล์ที่คนดื่มจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของแต่ละคนสุขหรือเศร้าไม่รู้ว่าเมาตอนไหน ดังนั้นเธอจึงไม่กังวลมากในเรื่องนี้อุจิดะอาซามิออกจากห้องนอนใหญ่และเมื่อเธอลงไปข้างล่างเธอเห็นชินอิจิในห้องนั่งเล่น ชินอิจิเช้าแล้วอุจิดะอาซามิเดินไปทักทายตื่นเช้าจังนะชินอิจิไม่ตอบเพียงจ้องไปที่เพดานเงียบๆชินอิจิหลังจากที่อุจิดะอาซามิเข้ามาเธอทักทายเขาครั้งแล้วครั้งเล่าอีกฝ่ายก็กลับมามีสติและยิ้มรุ่นพี่อาซามิอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์อุจิดะอาซามิพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อคืนนี้นายพักผ่อนเป็นอย่างไรบ้างนอนจนเช้าชินอิจิตอบฉันปวดหัวตอนตื่นนอนฉันยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่ก็เลยไปอาบน้ำเพื่อปลุกตัวเองอย่างนั้นเหรออุจิดะอาซามิพูดด้วยรอยยิ้มชินอิจินายรักความสะอาดจริงๆนะมันต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงชินอิจิยิ้มและหยุดแล้วเขาก็ถามรุ่นพี่คุณรู้ไหมเมื่อคืนใครส่งฉันขึ้นไปฉันไม่รู้อุจิดะอาซามิส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันก็ถูกส่งขึ้นไปด้วยอย่างนั้นเหรอชินอิจิพยักหน้าและหยุดพูดอุจิดะอาซามิคิดว่าอีกฝ่ายยังคงปวดหัวอยู่บ้างเธอจึงพูดว่าฉันจะทำซุปอาการเมาค้างเพื่อให้ทุกคนมีสติรอสักครู่รบกวนด้วยนะชินอิจิยิ้มแล้วเดินกลับไปทำท่าทางมึนงงต่อไป บทที่ 403 ดาดาดาหลินยี่ปิดหน้าผากของเขาและเดินลงบันได เมื่อเขามาถึงห้องนั่งเล่นเขาเห็นห้องอาหารที่อาซามิและยูกิโกะกำลังดื่มซุปร้อนๆ อ้าวตื่นแล้วเหรอมากินซุปอาการเมาค้างกันเถอะ ฉันจะเอาชามมาให้ หลังจากที่เห็นหลินยี่ลงมาข้างล่าง อาซามิก็เรียกเขาไปดื่มซุปทันทีขณะที่เธอริเริ่มที่จะลุกขึ้นและไปที่ห้องครัวเพื่อหยิบชาม โอ้ขอบคุณหลินยี่เดินไปที่โต๊ะอาหารในสองก้าวดึงเก้าอี้แล้วนั่งลงเขาพิงเก้าอี้เกือบตาย แล้วพูดว่าร่างกายของฉันเจ็บ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนทุบตีฉันตลอดคืนอัญประกาศคู่ หลังจากพึมพำหลินยี่ก็เงยหน้าขึ้นมองยูกิโกะและกล่าวสวัสดีอรุณสวัสดิ์คุโดอัญประกาศคู่ หลังจากสังเกตเห็นดวงตาที่ซับซ้อนของยูกิโกะหลินยี่ก็พูดว่าแปลกเกิดอะไรขึ้น ซุปอาการเมาครั้งนี้ไม่อร่อยเหรอ หลังจากที่ยูกิโกะเห็นว่าหลินยี่พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติเธอก็แอบถอนหายใจก่อนลงบันไดเธอทำความสะอาดที่เกิดเหตุและสวมเสื้อผ้าของหลินยี่อีกครั้ง เปล่า ฉันแค่ยังปวดหัวนิดหน่อย ยูกิโกะวางชามลงแล้วเธอก็พูดว่าอ้อนายจำได้ไหมว่าใครส่งพวกเราขึ้นไปชั้นบนเมื่อคืนนี้หลินยี่ถูขมับและกล่าวว่ารุ่นพี่ซาวาอิและฉันส่งทุกคนขึ้นไปด้วยกันอัญประกาศคู่ นี่สินะอา ในเวลานี้อาซามิกลับมาพร้อมชามและตะเกียบเธอเทซุปอาการเมาค้างแล้วพูดว่าขอบคุณมาก มันไม่ง่ายเลยที่จะขยับพวกเราทีละคน ไม่เป็นไรพวกเธอไม่เป็นอะไรมากเราสองคนร่วมมือกันเพื่อช่วยพวกเขา และมันก็แทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากหลินยี่หยิบซุปอาการเมาค้างจากอาซามิและกล่าวขอบคุณ ยูกิโกะยังคงถามต่อไปว่าหลังจากส่งพวกเราไปแล้วพวกคุณกลับไปนอนที่ห้องของคุณไหม ไม่หลินยี่ส่ายหัวและในขณะที่เป่าที่สุดเขาพูดหลังจากย้ายนายเสร็จฉันก็ดื่มในห้องนั่งเล่นกับรุ่นพี่ซาวาอิต่อไป หลังจากดื่มจนหมดเราสองคนจะกลับไปที่ห้องของเราพอฉันกลับฉันผล็อยหลับไป หลังจากหยุดชั่วคราวหลินยี่มองไปที่ยูกิโกะและพูดอย่างเขินอายฉันปลุกนายหรือเปล่า ไม่ยูกิโกะส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่าฉันตื่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ดูเหมือนเขาจะไม่รู้ ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นเขาไม่รู้ นี่ยังเป็นโชคดีในความโชคร้ายยูกิโกะถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แม้ว่าตัวตนของเธอจะไม่ถูกเปิดเผย แต่เธอก็ยังถูกอีกฝ่ายฉวยประโยชน์ไป ไม่เธอกลืนลมหายใจนี้ไม่ได้ เธอต้องหาโอกาสที่จะแก้แค้นอ้อเมื่อคืนฉันฝันร้ายหลินยี่ที่กำลังดื่มซุปอาการเมาค้างอยู่ก็พูดคำหนึ่งขึ้นมา ยูกิโกะชะงักไปครู่หนึ่ง ซาวาอิพูดอย่างสงสัย โอ้ความฝันอะไรหลินยี่มองยูกิโกะอย่างแปลกใจและพูดว่าฉันฝันว่าฉันและคุโดทำสิ่งที่อธิบายไม่ได้เหล่านั้น อะไร อุจิดะอาซามิตกตะลึงทันที ร่างกายของยูกิโกะสั่นเล็กน้อยหลินยี่กล่าวต่อ ฉันฝันว่าท่านอนของคุโดไม่เหมาะสมมากเขามีเตียงที่ใหญ่จนเขามีของตัวเอง ดังนั้นฉันจึงผลักเขาออกไป รับไปฉันเผลอไปกระชากผมเขาออกเผยให้เห็นผมเส้นเล็ก ฉันตกใจมากเลยดึงหน้าเขาออกและพบว่าคุโดเป็นสาวงามผู้ยิ่งใหญ่ ทันทีที่อาซามิได้ยินเรื่องนี้ความฝันนี้ก็ไร้สาระมากพอแล้วชินิจิจะเป็นผู้หญิงได้อย่างไร แล้วฉันก็ตื่นหลินยี่พูดพร้อมกับถอนหายใจ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมจริงสมจริงที่จะตื่น เฮ้อ เมื่อพูดอย่างนั้นหลินยี่ก็จิบซุปอาการเมาค้างด้วยความเสียใจเล็กน้อย แม้ว่าจะเป็นเพียงความฝันอาซามิก็พูดอย่างไม่พอใจว่าคุณยังต้องการทำต่อหรือไม่ หลินยี่ยิ้มและกล่าวว่ามันเป็นความฝันอยู่แล้วไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่รังเกียจใช่ไหมคุโด แน่นอนฉันไม่รังเกียจมันเป็นแค่ความฝัน ยูกิโกะยิ้มรับเรื่องนี้เบาๆ แต่ในความเป็นจริงเธอกดหลินยี่ลงไปที่พื้นหลายพันครั้งในหัวใจของเธอ แต่หลินยี่เจ้าช่างมีปัญหาจริงๆ ยูกิโกะโจมตีเขาด้วยรอยยิ้มมีความฝันที่ไร้สาระเช่นนี้ แม้แต่ผู้ชายนายก็ยัง ไม่เรื่องเพศของฉันเป็นเรื่องปกติหลินยี่อธิบายนายกลายเป็นผู้หญิงในฝันของฉัน และฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เมื่อทุกคนกำลังคุยกันพวกเขาได้ยินเสียงคนเดินลงมาที่ชั้นล่าง ทั้งสามหยุดพูดพร้อมกันและมองไปทางบันได ครั้งนี้มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ลงมา ทั้งสามกล่าวทักทายกัน อรุณสวัสดิ์โคนันคุณซาวาอิประธาน อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์เช่นเดียวกับพ่อและแม่ของเขาที่เสียชีวิต ซาวาอิดูน่าเกลียดอย่างยิ่ง โคนันเป็นเหมือนใบหน้าของสีมาโดยตรงราวกับว่าเขาหมดความหวังในชีวิต อาซามิกวักมือเรียกพวกเขาให้มากินซุปอาการเมาค้าง ผู้กระทำความผิดยังไม่รู้จักผลงานชิ้นเอกของตัวเองเมื่อคืนนี้ เขาจึงถามด้วยความสงสัย เป็นอะไรไป คุณทั้งคู่ดูไม่ดีเลย ไม่มีอะไร ซาวาอิยิ้มออกมารอยยิ้มของเขาดูน่าเกลียดยิ่งกว่าการร้องไห้ มันก็แค่ เมื่อคืนฉันดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปและปวดหัวมาก โอ้หลินยี่พยักหน้าและมองไปที่โคนันและกล่าวว่า แล้วนายละโคนัน นายสบายดีไหมเมื่อคืนนายดื่มมากไป ปวดศีรษะ โคนันหัวเราะไม่ออกเขาเอนหลังพิงเก้าอี้มองขึ้นไปบนเพดานแล้วพูดเบาๆว่า พวกที่ปวดหัวอยากฆ่าตัวตาย หลินยี่คิดว่าเขากำลังใช้คำอุปมาและเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่ได้พูดเกินจริงไปสักหน่อยมันเป็นแบบนี้ในวันรุ่งขึ้นหลังจากดื่ม อาการเมาค้างไม่เคยเป็นสิ่งที่ดี ก็บอกแล้วไงว่าผู้ใหญ่ปาร์ตี้เด็กไม่ควรมาร่วมงาน ไม่เชื่อหรอกแต่อยากตามคุโดมาตอนนี้นายกำลังทุกข์ทรมานใช่ไหม คุณพูดถูกโคนันพยักหน้าด้วยท่าทางเสียใจมาก ฉันจะฟังคุณถ้าฉันรู้ ฉันจะไม่ตามพี่คุโดมา พูดถึงความรักโคนันใช้ค้อนทุบต้นขาของเขาสองสามครั้งแล้วพูดว่าฉันเสียใจด้วย อาซามิคิดว่าโคนันจะไม่ปวดหัวหลังจากเมาค้าง เธอจึงทุบต้นขาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เธอวางซุปที่เสิร์ฟตรงหน้าโคนันแล้วพูดว่ามาเถอะโคนันดื่มซุปอาการเมาค้างก่อน โคนันหยุดราวกับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณของเขาไปแล้ว เขาพูดขอบคุณ โดยไม่มีอารมณ์และเริ่มดื่มซุปอาการเมาค้างอย่างเงียบๆ บทที่ 404 แม้ว่ายูกิโกะจะประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ อย่างไรก็ตามเธอยังเป็นภรรยาด้วย ภรรยาที่แต่งงานแล้วควรมีภรรยาโยโกะ จะไม่ส่งเสียงดังเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆและจะมีอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ยูกิโกะเลือกที่จะบันทึกเรื่องราวนี้ในใจของเธออย่างเงียบๆและเมื่อเธอพบโอกาสที่เหมาะสมเธอจะจ่ายเงินคืนเป็น10เท่า ทุกคนสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติจากโคนัน และยูกิโกะก็พบปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้น เพราะโคนันนั่งอยู่ข้างๆเธอและเธอโตมากับการดูโคนันเธอรู้ทันทีว่าอารมณ์ของโคนันไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามตอนนี้คนเยอะมากโคนันไม่ได้บอกเธอในทันทีซึ่งหมายความว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะที่จะพูดถึงในที่นี้ ขอบคุณรุ่นพี่ซาวาอิและหลินยี่ที่ส่งพวกเรากลับชั้นบนเมื่อคืนนี้ ยูกิโกะจงใจพูดสิ่งนี้กับซาวาอิเพื่อยืนยันว่าหลินยี่โกหกหรือไม่ และความฝันที่เขาพูดนั้นเป็นความฝันจริงหรือว่าเขามาเพื่อทดสอบคำพูดของเขาเอง ไม่ ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่เราควรจะทำ ซาวาอิตอบด้วยรอยยิ้ม สิ่งนี้ทำให้ยูกิโกะรู้ว่าหลินยี่ไม่ได้โกหก ซาวาอิมองไปที่หลินยี่ด้วยท่าทางสับสน ยังไงก็ตามหลินยี่ เมื่อคืนเราทำอะไรหลังจากนั้น หลังจากที่ส่งพวกเขากลับมาพวกเราก็ลงไปข้างล่างเพื่อดื่มต่อ หลินยี่พูดและดื่มซุปอาการเมาค้างที่เหลือในชามด้วยลมหายใจเดียว จากนั้นก็ดื่มและดื่มและคุณก็เมา คุณบอกว่าคุณไม่ได้เมาคุณยังสามารถถามคำถามให้เหตุผลสองสามข้อ เมื่อพูดเช่นนี้หลินยี่ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ อุจิดะอาซามิก็ปิดปากของเธอและหัวเราะ มีเพียงฝ่ายของแม่และลูกชายเท่านั้นที่ไม่มีอารมณ์จะหัวเราะ ใช่ อย่างนั้นเหรอ ซาวาอิเกาหัวเล็กน้อยอย่างเขินอาย เขาจำได้เพียงว่าเขาขอให้หลินยี่ไปดื่มจริงๆ แต่เขาจำที่เหลือไม่ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเมาจริงๆ ไม่นานคนอื่นๆก็ลงมาที่ชั้นล่างทีละคนโต๊ะอาหารไม่ใหญ่ดังนั้นผู้ที่ดื่มซุปอาการเมาค้างเสร็จก็ออกไปโดยอัตโนมัติ หลินยี่เห็นว่ายังเช้าอยู่ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะออกไปเดินเล่นเพื่อปลุกจิตวิญญาณของเขา อาซามิตามมาด้วย ถ้าเป็นไปตามจุดประสงค์ของเมื่อวาน ยูกิโกะก็คงจะตามมาด้วยตอนนี้และจะไม่มีวันปล่อยให้ทั้งสองคนมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจเรื่องพวกนี้ พาโคนันไปที่มุมห้องนั่งเล่น ยูกิโกะถามโคนัน ชินอิจิเกิดอะไรขึ้นคุณดูเหมือนจะไม่มีจิตวิญญาณที่ถูกต้อง อัญประกาศคู่ ไม่มีอะไร โคนันฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยและฝืนยิ้มแค่ปวดหัวก็แย่แล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าการเมาจะเป็นเรื่องแบบนี้ พูดความจริงมาเถอะ ยูกิโกะพับแขนของเธอและพูดอย่างหยาบคาย ฉันโตมากับการดูนาย ฉันรู้ดีว่านายโกหกหรือไม่ หลังจากที่โคนันได้ยินใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขาถอนหายใจหนักๆแล้วพูดว่า โอเค ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถปิดบังแม่ได้ ที่จริงแล้ว โคนันยืดเสียงแล้วพูดว่า ฉันเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น หือ ยูกิโกะถามอย่างสงสัย มันคืออะไร โคนันมองย้อนกลับไปที่ซาวาอิมานาบุอย่างลับๆและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า เมื่อเช้านี้ฉันตื่น ฉันเห็นรุ่นพี่ซาวาอิแทงดอกเบญจมาศของนักศึกษาวิทยาลัยที่ชื่อโนกุจิ อย่างบ้าคลั่ง อะไร เมื่อยูกิโกะได้ยินสิ่งนี้เธอก็ตกตะลึงเธอรีบพาโคนันไปยังที่ลับๆอีกและอดไม่ได้ที่จะซุบซิบกันต่อไป จริงเหรอ เห็นเอง โคนันถอดแว่นปิดตาแล้วพูดด้วยสีหน้าเจ็บปวด ฉันตื่นมาตอนเช้าและเห็นฉากนั้น แม่รู้ไหมว่าสิ่งนี้มีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของฉันมากแค่ไหน ฉันอยากจะเอาตาของฉันออกมา ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ในที่สุดยูกิโกะก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้นในตอนเช้าและได้ยินเสียงหยาบคายในห้องที่ผ่านไป นี่ทำให้เธอพูดไม่ออกเล็กน้อย เธอคิดว่าเธอคงจะปลอดภัยถ้าเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ชาย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในญี่ปุ่นตอนนี้ ผู้ชายก็เมาผู้หญิงก็ถูกได้และแอลกอฮอล์ก็ถูกตำหนิได้ แต่เมื่อชายคนหนึ่งเมาแล้วกระทำกับผู้ชายคนนั้น นี้มันโรคจิต ตอนนี้ยูกิโกะเข้าใจว่าทำไมโคนันถึงรู้สึกสิ้นหวัง ใครเห็นฉากนี้แต่เช้าจะรู้สึกอึดอัดในใจ วันหนึ่งจะต้องพังทลาย ฉันจะออกไปเดินเล่น โคนันส่ายหัวและถอนหายใจ ลองดูว่าฉันจะเอาฉากนี้ออกจากหัวฉันได้ไหม ในท้ายที่สุดโคนันก็ยังไม่ได้บอกยูกิโกะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งคนที่ระเบิดดอกเบญจมาศและบุคคลที่สัมผัสกับดอกเบญจมาศได้ตกลงกันดังนั้นปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป และโคนันก็ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกเธอเกี่ยวกับตัวเขาเองทั้งหมด และเขามีความลับบางอย่างเป็นของตัวเอง นอกจากนี้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งรุ่งโรจน์ และการพูดออกมาจะกลายเป็นเหตุผลหนึ่งที่แม่ของเขาจะหัวเราะเยาะเขาในอนาคต ยิ่งกว่านั้นดอกเบญจมาศของเขาระเบิดโดยคนอื่น และทุกอย่างได้เกิดขึ้นแล้วและไม่มีทางที่จะกู้คืนมันได้ ปล่อยให้ตัวเองระเบิดดอกเบญจมาศของคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม บางอย่างโคนันทำได้แค่เน่าในท้องของเขา และเขาจะไม่คุยกับคนที่สองแม้ว่าเขาจะถูกฆ่าตายก็ตาม เมื่อเขาออกมาจากวิลล่าโคนันมองดูภูเขาและน้ำทะเลสีเขียวในระยะไกล และหัวใจของเขาค่อนข้างซับซ้อน เมื่อมันเกิดขึ้นโคนันเห็นร่างเล็กๆสองตัวในระยะไกลนั่นคือหลินยี่และอุจิดะอาซามิที่กำลังเดินอยู่ ทันใดนั้นหัวใจของโคนันก็มีร่องรอยของความรู้สึกปรากฏออกมา หลินยี่ปฏิบัติต่อตนเองด้วยความจริงใจ แต่เขากลับคบคิดกันลับหลัง คืนนั้นเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดจากดอกเบญจมาศที่ระเบิดออก โคนันรู้สึกว่านี่เป็นการแก้แค้น การลงโทษของพระเจ้าสำหรับเขา หลังจากชี้แจงความสัมพันธ์ของเหตุและผลแล้ว โคนันก็รู้สึกดีขึ้นมากในทันใด เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ทำสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้อีกในอนาคต ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน ในตอนนี้ความคิดของโคนันก็ถูกควบคุมและทุกคนก็ผ่อนคลายลงอย่างมาก สำหรับความกังวลของหลินยี่ปล่อยให้เขากังวล เขาถูกดอกไม้และหญ้าแกว่งไปมาไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องถูกลงโทษด้วย เมื่อโคนันนึกถึงอารมณ์รุนแรงของรัน ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไม่ได้ ในอดีตเมื่อเขากับรันไปเล่นเขาแค่มองไปยังหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเธอและเธอก็เตะเสาโทรศัพท์ที่เว้าแหว่งด้วยความโกรธ เมื่อเธอรู้ว่าหลินยี่กำลังยุ่งอยู่กับผู้หญิงข้างนอก เธอจะหักแขนขาของเขาอย่างแน่นอน จากนี้ไปเขาจะใช้เวลาที่เหลือในชีวิตบนรถเข็น หลังจากคิดเรื่องนี้โคนันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นในร่างกายและจิตใจ และความคิดของเขาก็ชัดเจนขึ้น บทที่ 405 ขับรถกลับไปฉันค่อยๆกลับไปที่เมืองเบกะ ในรถค่อนข้างเงียบและทุกคนก็นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ สำหรับบางคนเมื่อคืนเป็นเพียงการออกไปเที่ยวกลางคืนธรรมดา ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมันใช้เวลากับเพื่อนๆ สำหรับบางคนเมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดที่ยากจะลืมเลือน และเธอพบว่าอีกครึ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง สำหรับบางคนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่แย่ และพวกเขาก็พบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ พวกเขาไม่สามารถบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ง่ายๆ และพวกเขาสามารถแก้แค้นได้ด้วยตัวเองในอนาคตเท่านั้น สำหรับบางคนนี่เป็นคืนที่เขาไม่มีวันลืมและคืนสุดท้ายจะประทับอยู่ในความทรงจำของเขาเพื่อติดตามเขาตลอดชีวิตอันยาวนานนี้ ที่นี่บางคนไม่เคยวางแผนที่จะพบกันอีกตลอดชีวิต แต่บางคนวางแผนที่จะทานอาหารกลางวันด้วยกันในภายหลัง จำเป็นต้องพูดบางคนคือหลินยี่และอุจิดะอาซามิ ในฐานะคนที่ฉวยโอกาสเก่งเมื่อหลินยี่และอุจิดะอาซามิเดินอยู่เขาจะไม่พลาดโอกาสที่ดีที่จะอยู่คนเดียวอย่างแน่นอน ภายใต้สำนวนของเขาแผนการเดินทางของอุจิดะอาซามิถูกจองกับหลินยี่แล้วในวันนี้ กินด้วยกันตอนเที่ยงแล้วไปว่ายน้ำด้วยกันในตอนบ่ายและพาเธอไปดูสกายทรีตอนกลางคืน ดูซิว่าแผนนี้ดีแค่ไหน แต่มันก็ดูมีสุขภาพดี หลังจากรับประทานอาหารหลินยี่รอให้เธอไปที่โรงแรมด้วยใบหน้าที่สงบ ไปโรงแรม อุจิดะอาซามิยืนอยู่หน้าโรงแรมหน้าแดงในฐานะผู้ใหญ่ยังเขียนนิยายและมีจินตนาการสูงส่ง เธอต้องรู้ว่าถ้าเข้าไปอีกนิดจะเกิดการนองเลือดอย่างแน่นอน คุณบอกว่าไปเล่นน้ำเหรอ อุจิดะอาซามิกระพริบตามือของเธอจับกระเป๋าแน่นขึ้นเล็กน้อย ใช่ หลินยี่พูดด้วยเหตุผลสระว่ายน้ำในโรงแรมสะอาดมากสระว่ายน้ำใหญ่และไม่มีเด็กเสียงดัง และหลังจากว่ายน้ำแล้วคุณยังสามารถนวดหรือทำอะไรก็ได้ ซึ่งจะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายเพื่อไม่ให้คุณตื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้นด้วยอาการเจ็บกล้ามเนื้อ นี่ นั่นสินะ อุจิดะอาซามิละสายตาจากหลินยี่และไม่พูดอะไรอีก ไม่มีการปฏิเสธมันคือสัญญาณ หลินยี่พาเธอไปที่โรงแรมและซื้อชุดว่ายน้ำโดยตรง หลังจากกลับมาที่ห้องเขาก็เก็บสิ่งของเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำและไปที่สระว่ายน้ำ การว่ายน้ำไม่ใช่จุดประสงค์มีเพียงการติดต่อเพิ่มเติมเท่านั้น ถ้าคุณไปสระว่ายน้ำกับผู้หญิงคนเดียวและว่ายน้ำอย่างโง่เขลา มันจะเป็นการเสียโอกาสจากสวรรค์ไปเปล่าๆ หลังจากลงสระหลินยี่ถามว่าคุณว่ายน้ำได้ไหม เออ ฉันจะ อุจิดะอาซามิพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันเคยเรียนมาก่อนแต่ไม่ได้ว่ายน้ำมานานแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันจำมันได้ไหม เมื่อได้ฟังสิ่งนี้ก็สามารถบอกได้ทันทีว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงไม่เคยมีความรักจะพูดออกมา แม้ว่าเธอจะเขียนนิยายเก่งแต่เธอก็ยังคงเป็นน้องสาวเมื่อต้องออกเดท ไม่มีการสร้างโอกาสเลย โชคดีที่หลินยี่เป็นคนที่อยู่ในห้วงรัก เขากล่าวว่าจริงหรือให้ฉันดูว่าการว่ายน้ำของคุณได้มาตรฐานไหม ตกลง อุจิดะอาซามิพยักหน้าเป็นคำตอบและแสดงการว่ายน้ำทันที หลังจาก929เล็กๆแล้วให้กระโดดขึ้นเล็กน้อยโดยให้ลำตัวขนานกับก้นสระและสายตาไปที่ด้านล่างของสระหันแขนและไหล่บิดตัวขณะขยับแขนและเปลี่ยนหัวขณะที่ร่างกายของคุณบิดแก๊ส ว่ายน้ำไปข้างหน้าสักครู่แล้วหันหลังกลับอีกครั้ง อุจิดะอาซามิยืนต่อหน้าหลินยี่อีกครั้งด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ รอให้หลินยี่สรรเสริญเธอ เป็นไงบ้างได้ไหม หลินยี่เห็นว่านี่เป็นรูปแบบมาตรฐานและเธอต้องเคยจริงจังกับการเรียนว่ายน้ำมาก่อน แต่ไม่หลินยี่ส่ายหัวและพูดอย่างจริงจังว่าการเคลื่อนไหวของคุณยุ่งเหยิงเกินไป ไม่เรียบร้อยเพียงพอไม่เป็นระเบียบเพียงพอ อุจิดะอาซามิหยุดชั่วคราวแต่ไม่ได้คาดหอวังคำตอบนี้ หลินยี่พูดอย่างฉะฉาน และเมื่อคุณว่ายน้ำการเคลื่อนไหวของคุณจงใจเกินไป คุณเข้มงวดและคุณไม่มีความคล่องตัวเลย นี่คือคำตอบของอีกฝ่ายต่างไปจากที่เธอคาดไว้ ไม่เพียงแต่เธอไม่ได้รับคำชมแต่เธอได้รับแจ้งด้วยว่าเธอทำไม่ถูกต้อง อุจิดะอาซามิกล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ครูของเราสอนมา รูปแบบการว่ายน้ำที่ครูของคุณสอนโดยทั่วไปนั้นใช้ได้ เพียงพอสำหรับคุณที่จะเล่นในสระว่ายน้ำแต่ก็ยังไม่ได้มาตรฐานเพียงพอและรายละเอียดก็ไม่เข้าที่หลินยี่พูดเสียงดัง ไม่มีใบไม้ที่เหมือนกันสองใบในโลกและรูปแบบการว่ายน้ำที่เหมือนกันก็ไม่มี โครงสร้างร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นรูปแบบการว่ายน้ำของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป บางคนสูงบางคนเตี้ยบางคนผอมบางคนอ้วนรูปร่างของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสไตล์การว่ายน้ำก็จะมีความแตกต่างกันบ้างอัญประกาศคู่ อุจิดะอาซามิไม่ใช่นักว่ายน้ำเธอจึงไม่เข้าใจความบิดเบี้ยวและกลับเข้าไปข้างใน หลังจากถูกหลินยี่โจมตีแบบนี้เขาก็เชื่อมัน7หรือ8แต้ม แล้วฉันจะว่ายน้ำยังไง เธอถามอย่างถ่อมตัว ฉันสอนคุณเอง ไม่ต้องห่วง หลินยี่พูดอย่างสงบแสดงการเคลื่อนไหวของมือฟรีสไตล์ของคุณก่อน โอ้ อุจิดะอาซามิคุกเข่าลงเล็กน้อยจากนั้นจึงทำการเคลื่อนไหวด้วยมือแบบปกติบนน้ำ หลินยี่จับแขนของอุจิดะอาซามิตามธรรมชาติเขาบีบเนื้อนุ่มๆไว้แล้วพูดว่า ดูสิกล้ามเนื้อของคุณแน่นเกินไปเหมือนก้อนหินซึ่งจะทำให้ร่างกายของคุณจมลงได้ง่าย ผ่อนคลายสักหน่อยผ่อนคลายอีกหน่อย ใช่ตรงนั้น นอกจากนี้มือของคุณไม่จำเป็นต้องยกสูงเกินไป มันทำให้เสียพลังงาน เมื่อว่ายน้ำคุณต้องหาวิธีรักษาความแข็งแกร่งของร่างกาย และคุณไม่จำเป็นต้องไปโอลิมปิกการว่ายน้ำเร็วไปก็ไม่มีประโยชน์ ก็ส่วนสูงนั่นแหละ และเท้าของคุณ กล้ามเนื้อต้นขาของคุณยังแข็งเกินไป คุณเกร็งเกินไปผ่อนคลายอีกหน่อยและจินตนาการว่าตัวเองเป็นเงือก การเคลื่อนไหวของเท้านั้นเร็วเกินไป ไม่จำเป็นต้องเหยียบให้เร็วขนาดนั้น แค่ให้ตัวเองลอยอยู่บนน้ำ ใช่แค่ช้าลงแบบนี้คุณก็จะช้าลงอีกหน่อยได้ ในขณะนี้หลินยี่กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำ และยังคงชี้ไปที่อุจิดะอาซามิทั้งสัมผัสและสัมผัส